ใครกำลังมองหาบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสวยๆ ปักหมุดมาค่ะ ที่หมู่บ้านนันทวัน สิบ คูขวา หลังนี้รีโนเวทใหม่พร้อมอยู่ ขนาด สามสิบสี่จุดเก้า ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ต่อเติมโรงจอดรถ สามารถจอดรถในบ้านได้ถึง สอง คัน เรามาดูห้องอเนกประสงค์หน้าบ้านกันค่ะ ห้องนี้ใหญ่มาก สามารถทำเป็นโฮมออฟฟิศได้เลยนะคะ ภายในบ้านตกแต่งออกมาน่ารักลงตัว น่าอยู่มากๆ ส่วนแรกจะเป็นโซนรับแขก พร้อมแถมฟรีชุดเฟอร์นิเจอร์มาให้ด้วยนะ นั่งพักผ่อนได้สบายเลยค่ะ พื้นที่กว้างๆ สายชอบจัดบ้านต้องถูกใจแน่นอนค่ะ มีพื้นที่เพียบ ห้องนอนหลังนี้ก็ให้พื้นที่มากว้างๆเลยนะคะ ห้องน้ำเราเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมด ครบฟังก์ชันการใช้งานเลยค่ะ ห้องนอนห้องนี้ก็กว้างเหมือนกันค่ะ ในส่วนของห้องครัวเราต่อเติมเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจาน พร้อมแถมฟรีเตาแก๊ส ฮูดดูดควัน และโต๊ะทานข้าวสำหรับสี่ท่านให้ด้วยนะคะ ห้องน้ำที่สองในโซนห้องครัว เราเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดเหมือนกันค่ะ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านนันทวัน สิบ ซอยเลียบวารี สามสิบเจ็ด แขวงโคกแฝด หนองจอก กรุงเทพ หากใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามากันได้เลยนะคะ